แล้ว
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น การันตีได้เลยนะครับเป็นความงดงามที่
ค่ะ
เกิดขึ้นจากจริยวัตรของสาวงามผู้เข้าประกวดนะครับและในโอกาสเดียวกันนี้เราจะส่งมอบเวทีนี้ให้กับพิธีกรอีก
ค่ะ พิธีกร
ชุดหนึ่งนะครับที่จะทำหน้าที่ดำเนินการประกวดนะครับ
เป็นช่วงของพิธีการที่จะค่ะ ค่ะ
เราสองคนนะครับผมนิธิปรุงศักดิ์
ค่ะและดิฉันนางสาวชนทิชาคล้ายสอนค่ะ
คงจะหมดหน้าที่ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกับพิธีกรคู่ต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการประกวดนางนพมาศนานาชาติด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ
ค่ะขอ เดี๋ยวนะคะไมค์
สงสัยจะตื่นเต้นนะฮะเวที
ค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะคะการประกวดนะคะนางนพมาศนานาชาติประจำปี สองพันสิบสอง ค่ะ
ขอต้อนรับด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเราได้มีการนะฮะประกวดนางนพมาศนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยนะคะเราตั้งชื่องานว่าการประกวดนางนพมาศโลกนะคะ
ครับผม
ประจำปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งในวันนี้ก็ต่อยอดมานะคะจากงานเมื่อครั้งที่แล้วนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเรามีผู้เข้าประกวดถึง ห้าสิบสอง สาวงามด้วยกันนะคะ
ถูกต้องนะครับซึ่ง
ซึ่งทั้งทั้งทั้ง ห้าสิบสอง สาวงามนี้ค่ะคุณพลคะ
ครับผม
ได้ผ่านการคัดเลือกนะคะมาจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ สาวงามด้วยกันค่ะ
ครับซึ่งทั้งห้าสิบสองท่านนะครับในวันนี้นะครับจะมาโชว์ตัวให้ทุกท่านได้ยนโฉมนะครับว่า สาวงามของเรานะที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วจะงดงามสวยสดเพียงใดนะครับ
ใช่ค่ะที่เห็นเราสองคนแต่งชุด
ก่อน ครับผม
ประจำชาติมานี้นะคะคุณคุณพลชุดอะไรนะคะ
ในวันนี้นะครับตัวผมเองนะมาในชุดประจำชาติอินเดียนะครับ
ค่ะดิฉันก็ไม่ต้องบอกนะคะน่ารักเกาหลีมากนะคะ
นะครับผม มาในชุดเกาหลีนะฮะอาจารย์ป่านวันนี้นะครับ
กรุณาดูเป็นเกาหลีด้วยนะคะก่อนอื่นเราแนะนำตัวก่อนเนาะ
ครับผมก็
ค่ะ
เชิญอาจารย์ป่านก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปิยธิดาเปี่ยมงามนะคะ
ครับแล้วก็ผมนายพลเย็นสำราญนะครับเราทั้งสองได้รับเกียรติให้เป็นพิธีกรในช่วงนี้ครับ
ใช่ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับทุกๆท่านนะครับก็จะได้ยนต์โฉมสาวงามผู้เข้าประกวดทั้งห้าสิบสองท่านนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมคิดว่าทุกท่านคงพร้อมแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะสาวงามของเรานะคะที่จะมาให้ท่านได้ยนต์โฉมในวันนี้นะคะจะกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด ด้วยนะคะดังนั้นวันนี้
ครับต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าวันนี้นะครับจะยังไม่มีการให้คะแนนนะครับเราจะประกวดกันอีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ
ค่ะเพราะว่าวันนี้เราเป็นรอบโชว์ตัว
ถูกต้องแล้วครับ
นะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ยนต์โฉมสาวงามของเราก่อนนะคะ
ครับผม
ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนางนพมาศนานาชาติค่ะ
เชิญครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาเต้นรำเต้นรำวันลอยกระทง เต้นรำวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาเต้นรำเต้นรำวันลอยกระทง เต้นรำวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะผู้เข้าประกวดนางนพมาศนานาชาติประจำปี สองพันสิบสอง ค่ะ
ครับผมและ ในช่วงต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำตัวนะครับของนางนพมาศ